สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยกับช่อง KhnMeuxng TOY นะก็คลิปนี้ผมก็เรียกได้ว่าก่อนหน้าเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวชุด Happy Meal นะต้องบอกกันนี่เป็นชุด Happy Meal ซึ่งรอบเนี่ยจะพิเศษกว่ารอบอื่นนะเพราะว่า ทั้งสองค่ายการ์ตูนผมมา collab กันนะผมก็เป็นทางการ์ตูนจาก การ์ตูนอนิเมะเรื่องอ่า YuGiOh นะครับกับทาง Hello Kitty นะครับ and Friends นะครับก็ Kitty กับพ้องเพื่อนนะผมก็ตัวด้านหน้านะครับจะเป็นในส่วนของตัวชุดที่หนึ่งนะครับนี่ จะเป็นในส่วนของตัวอ่า Black Magician นะครับผมรวมกับตัว Kitty นะครับผมนี่แบบนี้ รูปแบบกล่องก็จะบอกถึง อ่าตัวตุ๊กตุนตุ๊กตาด้านในครับผมกล่องก็จะประมาณนี้ครับสีกล่องด้านข้างก็เนี่ยจะเขียนว่า Hello Kitty นะครับ My Friend by Sanrio นะครับผม แบบนี้เลย อืม นี่ครับผม ด้านข้างกล่องครับก็จะเขียนว่าเป็น Hello Kitty ครับ X กับ Dark Magician นะครับผมนี่ ก็บอกชื่ออะไรพร้อมเลยด้านหลัง แบบนี้ก็ผลิตที่ อ่าผลิตที่ จัดจำหน่ายผลิตนำเข้าน่าจะผลิตที่จีนนะผมปกติแล้วของน่าจะมาจากจีนนะครับ ก็ ด้านหลังเนี่ยบอกว่าตัวผลิตตัวสินค้าหนุ่มผลิตตั้งแต่วันที่ สามสิบ ตุลาห้าสิบหกนะผมเพราะว่า อันเนี้ยของเมืองนอกก็ออกก่อนเราแล้วนะเรามาตามมาที่หลังนะครับผม ตอนแรกไม่คิดว่าจะเอามาเข้ามานะผมคือเข้ามาปุ๊บนี่คือแบบ กระแสแรงเหมือนกันนะผม เนี่ย ไม่อยากพูดมากผมเดี๋ยวเรามาแกะดูตัวกล่อง กันนะครับผมว่า ลักษณะนะผมจะเป็นยังไงนะครับ มีอะไรมาให้เราบ้างนะครับผม นี่ ก็ในกล่องก็ไม่ได้มีการ์ดมีอะไรมาให้นะก็จะเป็นกล่องเฉยๆแล้วก็ ตัว นี่ผมตุ๊กตาครับผมนี่ก็จะเป็นตัว Black Magician นะครับด้าน ในกรณีครับจะเป็นในส่วนของตัว Kitty นะผมเดี๋ยวดู Black Magician จากสาย dark นะครับผมมาผสมกับความหวานนะครับเนี่ยมีโบสีแดงแบบนี้ นี่ครับด้านตัว ใบติดมาก็นี่ครับเขียนว่าเป็น Make in China นะครับแล้วก็ตัวเนี่ยผลิตมาเฉพาะ McDonald's เท่านั้นนะครับผม แล้วก็มีเป็นกระดาษแบบนี้มาให้ครับกระดาษ ติด นี่ครับแบบนี้ก็เป็นตัวละครนะผมแบบนี้ ผ้าเป็นกำมะหยี่นะครับผมด้านหลังนี่จะเป็นด้านหลังลวดลายเนี่ยเป็น ตัว คาถานะผมนี่คาถาตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นขาด้านหลังนะครับผมนี่เป็น ฮูดนะครับผม นี่หน้าตาก็ดูน่ารักดีครับวัสดุด้านในก็ยัดเหมือนจะยัดนุ่นมานะครับ นี่ แบบนี้เลย ตัวรอยต่อการเย็บเนี่ยต้องบอกว่าไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับมีการเย็บที่แบบบิดเบี้ยวนะครับผม ไม่ค่อยจะเที่ยงตรงเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าตัวเนื้องานก็ถือได้ว่า ทำมาได้ค่อนข้างดูน่ารักดีที่ผมเพราะว่าไม่คิดว่าจะเอายูกินะครับมา collab กับทาง อ่าคิตตี้ได้นะครับผมคือคนออกแบบตัวละครเนี่ยต้องบอกว่ามีการออกแบบตัวละครที่ได้สวยมากๆนะครับผมก็นี่ประมาณนี้ครับนี้ก็เป็น อ่าชุดที่หนึ่งนะครับในชุด Happy Meal YuGiOh x Hello Kitty and My Friend นะครับผมก็ตัวนี้เป็นชุดที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวมาติดตามชุดที่สองในคลิปที่สองนะผมคลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรพูดมากนะครับผมก็ ยังไงก็ไม่ควรพลาดนะครับเพราะว่าหายากนะครับที่ทาง แม็ก นะครับจะไป collab กับทางสองการ์ตูนพร้อมกันแล้วออกแบบผลิตภัณฑ์เหมือนกับออกแบบมาใหม่ ทั้งหมดนะผมเนี่ยเป็นการออกแบบดูแปลกตาดีนะผมแล้วก็ดูสวยงาม ก็ประมาณนี้ก็คลิปนี้ก็ น่าจะไปกับตัว Black Magician นะครับไป รวมร่างกับตัว Hello Kitty ครับผมนี่คลิปนี้ก็ น่าจะมีเพียงนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเราKhnMeuxng TOY ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมไปเลยครับไว้เจอกันครับสวัสดีครับ